มีแต่คนบอกว่าไปเที่ยวเวียดนามเจอแต่มิจฉาชีพ เรื่องจริงไหม จะมาในรูปแบบไหนบ้าง คลิปนี้มีคำตอบ ด้วยความที่เราไปเที่ยวเวียดนามมาแล้วก็ลงคลิปนะคะ คนก็คอมเมนต์เยอะเลยว่าไม่อยากไปหรอกมิจฉาชีพเยอะ ก็เลยจะมาบอกประสบการณ์ละกันนะคะ ว่าเคยเจออะไรมาบ้างนะคะ ในรูปแบบไหนนะคะ รูปแบบแรกนะคะที่เราจะเจอมิจฉาชีพเลยก็คือตั้งแต่เราก้าวขาลงมาบนประเทศเขาเลยค่ะ เราก็ต้องใช้แท็กซี่เข้าเมืองนะคะ local taxi บอกได้เลยว่าเชื่อใจยากค่ะ ตอนนั้นเราก็อยากจะเรียก Grab อยู่หรอก แต่ว่าเราไปถึงตอน5ทุ่มมันดึกแล้วไง แล้วสนามบินที่เราไปลงอ่ะมันอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณชั่วโมงกว่านะคะ จะไปรถบัสก็หมดแล้วนะคะ ก็พอมาหาแท็กซี่เราก็คุยกับเขาใช่ไหม เขาก็บอกว่าราคาเท่านั้นเท่านี้นะ เรายังไม่ได้พูดโอเคเลยอ่ะ เขาก็ลากกระเป๋าเราไปบนรถแล้วนะคะ แล้วคือพี่แกเดินเร็วมาก เราเรียกก็ตามก็ไม่ทันอ่ะ เขาก็เดินไปที่รถเขาแล้วก็เอากระเป๋าเราไปเก็บนะคะ เราก็เลยเดินตาม ตอนนั้นเราคิดว่าเออไปกับเขาก็ได้อะไรเงี้ย เพราะว่าเมืองที่เราไปมันเป็นต่างจังหวัดไง รถมันก็หายากแล้วนะคะ แล้วราคาที่คุยกันไว้เขาขอ500ดองใช่ไหม แบบไม่ต้องกดมิเตอร์เพราะว่ามันไกล มันไกลมาก แต่พอไปถึงที่พักเขาบอกว่า 550 ก็คืออยู่ดีจะเพิ่มขึ้นมาเฉยเลยอะเพราะว่าเขาเหมือนเปิดมิเตอร์เปรียบเทียบให้เราดูว่าแบบมันจะเป็นราคานี้นะตามจริงอะแต่เราห้ามใจอ่อนเด็ดขาดนะคะ ห้ามใจอ่อนกับแท็กซี่เด็ดขาด ต้องตกลงราคาให้ชัดเจนก็คือถ้าบอกว่าเท่านี้ พอถึงเวลาจ่ายจริงก็จ่ายเท่านี้ค่ะ ไม่ต้องให้เขาเพิ่มค่ะ เพราะว่าราคาที่เขาเสนอมามันไม่ใช่ราคาปกติอยู่แล้ว มันจะเป็นราคาที่สูงกว่าปกตินะคะ รูปแบบที่2ค่ะ อันนี้ก็เกี่ยวกับการเดินทางเหมือนกันนะคะ เขาก็มาในรูปแบบวินมอไซค์ค่ะทุกคน เดินเดินอยู่ดีๆนะคะ ก็จะมีผู้ชายมาแบบว่าถามว่าน้องสาวไปไหนจ้าโอ้ sexy baby อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็จะมีแบบมาพูดว่าให้ไปส่งไหมอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกเราก็แบบเขินๆนะคะ อุ้ยมีคนชม มีคนแซว หรือว่าเราสวย <laughs> แล้วคือเราไม่ได้ดูออกว่าเขาเป็นวินมอไซค์หรือเปล่า เขาไม่ได้มีเสื้อวินอะไรเลยค่ะ เขาก็เป็นเหมือนคนธรรมดาที่ขับมอไซค์มาปกติข้างทางเนี่ยแหละค่ะ แต่โชคดีเราไม่ได้ไปกับเขาค่ะ เพื่อนเราเตือนไว้นะคะ คนพวกนี้เขาไม่ได้หวังอะไรหรอกค่ะ นอกจากเงินของคุณค่ะ ที่บอกจะไปส่งอ่ะ คือไม่มีฟรีนะ ไปส่งเสียตังค์ อย่าไปหลงคารมใครง่ายๆเด็ดขาดค่ะ ถ้าอยากนั่งวินแบบปลอดภัยที่สุดนั่ง Grab เลยค่ะ เรียก Grab ค่ะ เพราะต่อให้มันเสียตังค์อ่ะ มันก็เป็นราคาที่แบบไม่ได้โดนโกงไง เป็นราคาที่มาตรฐานความจริงค่ะ มิจฉาชีพรูปแบบต่อไปค่ะ รูปแบบที่3ค่ะ ตอนนั้นเราก็ไปหาของกินถนนคนเดินเนี่ยแหละค่ะ แล้วเราก็ไปเจอร้านโรตีร้านหนึ่งแม่ค้าก็ดูแบบน่ารักใจดีนะคะ ชมว่าเราสวยนู่นนี่นั่นนะคะ นั่นไง เจอคนชมว่าสวยทีไรนะคะ มันมีเซนส์อย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้รู้ว่ากูจะโดนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ และก็โดนจริงๆนะคะ ก็โรตีนั้นก็ปาไปเท่าไหร่50ดองนะคะ ฉันนั่งวินมอไซค์มาแค่15ดองมากินโรตี50ดอง คนเวียดนามเขาพูดภาษาอังกฤษแบบเราก็ต้องฟังให้ดีนะ บางทีเขาพูดแบบ 15 อย่างเงี้ยเขาจะพูดเป็น 50 แบบ 15 50 มันจะฟังเป็นเสียงเดียวกันไปเลยอะวิธีการซื้อของแบบปลอดภัยที่สุดนะคะ พยายามซื้อร้านที่มันมีป้ายบอกราคานะคะ อย่างน้ำอันเนี้ยค่ะ น้ำมอสเนี่ยนะคะ เขาก็ขายมันก็บอกราคาว่า 16 ดองนะคะ เขาก็จะมาโกหกว่าเป็น 20 ดองมันก็ไม่ได้นะคะ ราคามันก็บอกอยู่ เวลาซื้อขายที่นี่เราจะไม่นับเลขข้างหลังนะ แบบถ้ามัน 16,000 ใช่ไหม เราก็จะไม่บอกว่า 16,000 อะไรอย่างงี้นะ เราก็จะบอกแค่ว่า 16 มิจฉาชีพลำดับที่ 4 ค่ะ อันนี้คือถ้าไม่บอกก็ไม่รู้เลยจริงๆว่าเป็นมิจฉาชีพนะคะ ซึ่งคุณอาจจะโดนแบบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ มิจฉาชีพรูปแบบนี้นะคะ เขาจะอยู่ที่ร้านอาหารนะคะ เราเคยไปกินข้าวแล้วเราบอกว่ามีเฝอไก่ขายไหม เขาก็บอกว่าไม่มีไก่นะ มีแต่เนื้อ เราก็เลยบอกว่างั้นก็เอาเฝอเนื้อมาก็ได้ แต่เขาเอาอะไรมาให้อะ
ข้าวต้มหมูเหรอ
คือเขาจะไม่พูดว่าเขาไม่มีสิ่งนั้นขายอะแต่เขาก็จะเอาอะไรก็ได้มาให้คุณอะจะว่าพูดไม่รู้เรื่องมันก็ไม่น่าใช่อะเพราะเราก็แบบใช้ Google แปลก็แล้วให้ดูรูปก็แล้วนะคะ ก็ยังเอามาให้ผิด มันเป็นการยัดเยียดจริงๆนะ แล้วยิ่งแบบคนที่ง่ายๆอ่ะมันยิ่งดีกับเขาเลยนะ อย่างอันเนี้ยเราบอกว่าข้างในมันทำจากปลาใช่ไหม เขาก็บอกใช่ใช่ใช่แต่พอมาเสิร์ฟมันเป็นหมูอ่ะด้วยความที่เราง่ายๆเราก็เลยโอเคไม่เป็นไรค่ะ แล้วถ้าเป็นบางคนที่เขาไม่กินหมูอ่ะเขาจะทำยังไง ขนาดข้าวราดแกงอ่ะเราชี้ไปแค่2อย่างที่เราอยากกินใช่ไหม เขาก็บอกว่าเอาอีก5อย่าง เราก็เลยบอกว่าเราไม่เอามันเยอะแล้ว เราไม่เชื่อหรอกนะว่าเขาให้กินขั้นต่ำได้5อย่างอ่ะ นั่นแหละเราก็เลยเลือกแค่2อย่าง แล้วก็ราคาด้วยนะคะ บางร้านถ้าคุณสั่งเยอะๆอ่ะเขาอาจจะคิดเกินก็ได้ เพราะเขารู้ว่าเราอ่านบิลไม่รู้เรื่อง ฉะนั้นนะคะก่อนจ่ายก็ลองดูก่อนว่ามัน make sense หรือเปล่าราคามันแพงเกินไปไหมอะไรอย่างนี้นะคะ มิจฉาชีพอันดับที่ 5 ค่ะ อันนี้ก็มาในรูปแบบของการทำบุญค่ะ เราไปวัดวัดหนึ่งในฮานอยนะคะ เป็นวัดดังเลยแหละ มันจะมีแม่ค้าขายปลาอยู่ วิดีโอนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสถานที่ที่เราพูดถึงตอนนี้นะคะ เราไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ แต่จะมาเล่าให้ฟัง ป้าเขาขายปลาให้เราปล่อยอ่ะ มันจะเป็นถังถังใช่ไหม เราก็อยากทำบุญแหละ เขาก็ยื่นถังปลาให้เรานะ เราก็เตรียมใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันไม่มีอะไรฟรีแน่นอน นั่นแหละ เราก็เอาไปปล่อยหน้าวัดนะคะ พอปล่อยเสร็จใช่ไหมคะ เราก็ถามว่าเท่าไหร่ คือสิ่งที่เราคิดไว้เราว่ามันน่าจะประมาณ 200-300 นี่แหละไม่เกินนี้นะคะ แต่แม่ค้าบอก1,000 กว่าบาท 1,200 เราก็เลยแบบเชี่ยคิดเยอะไปเปล่าอะไรอย่างงี้ จะทำบุญอยู่แล้วยังต้องมาเจอเรื่องแบบนี้นะคะ วิธีการที่จะจัดการกับคนพวกนี้นะคะ ก็คืออย่าไปให้เท่าที่เขาเรียกนะคะ เราก็เลยให้เขาไปแค่ครึ่งนึงนะคะ คนพวกนี้คือถ้าใจอ่อนก็คือจะเสียตังค์เท่านั้นค่ะ มิจฉาชีพรูปแบบสุดท้ายค่ะทุกคน จริงๆมันมีมากกว่านี้นะคะ แต่เราจะขอพูดแค่นี้ละกันนะคะ
มาในรูปแบบของผู้สูงอายุหรือว่าคุณป้าๆทั้งหลายนะคะ ใครที่ชอบถ่ายรูปเนี่ย เราไปเจอคนที่เขาแบบ nice มากๆ แบบว่าโอ้ยน่ารักให้เราถ่ายโพสท่านู่นนี่นั่นยิ้มๆนะคะ ที่ไหนได้ค่ะ พอถ่ายเสร็จเท่านั้นแหละค่ะ เขาก็จะขอตังค์คุณนะคะ แต่อันนี้ก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะ บางคนเขาก็ดี แล้วมันก็จะมีคนที่เขาไม่ชอบกล้องด้วยนะ เขาก็จะทำหน้าแบบไม่พอใจนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือถ้าจะถ่ายรูปใครเนี่ย ก็รีบถ่ายแล้วก็เดินไปเลยนะคะ ไม่ต้องแบบไปจ้องเขานานๆ หรือว่าถ่ายนานๆ นั่นเลยค่ะ ก็คือทั้งหมดนะคะ มิจฉาชีพในรูปแบบต่างๆนะคะ แล้วคุณล่ะคะ เคยเจอรูปไหนมาแล้วบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์แชร์กันได้นะ ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีให้คนที่ไปเที่ยวต่อไปได้ระวังนะคะ